เป็นไงบ้าง ก่อน นี่นะคะ โอ้โห ใหญ่มากเลย เขาเรียกว่า Dragon Gate นะคะ พี่คิดนั่งอยู่ในรถ พี่ใหญ่ Dragon Gate Restaurant นี่ว่ะ ใหญ่อันเนี้ยโหแบบไม่เคยเห็นอย่างนี้ แวะข้างทางวิวสวย ทางจะกลับบ้านลูกสาว มารับ ที่พอร์ต Let's go talk คน อีกร้อยสามสิบกิโลมั้ง
อีกร้อยสามสิบกิโลเมตร ทะเลสาบ
เราก็จะมา unpack ของฝาก จากไทยแลนด์นะคะ ของฝากไม่ได้ เออใช่เพราะว่าตัวเองฝากเองแล้วให้เขามาให้แม่เอามา พริกสดมาอีกแล้วสิบกิโลที่แล้วก็เพิ่งกินหมดไปกิโลนึง แล้วก็มีเงาะ นี่นั่งหน้าบ้านเลยนะเพราะว่ารู้ว่ามีกลิ่นปลาร้าก็เลยจะได้ให้โชยออกไปข้างนอกบ้าน เงาะหนึ่งกิโล อืม
หม้อสองกิโล
อืม อืม อร่อย ของโปรดค่ะ ไอ้กินมาซักผ้าอยู่ข้างล่าง ก็มีหมูหยอง เห็นยี่ห้อนี้ในเฟซมันถูกก็เลยซื้อ หมูหยอง หรือหมูผงก็ไม่รู้ อือหือ อย่าเห็นแก่ของถูกหมูโอเคหมูหยอง หมูผสมไก่ หยองจริงๆ เอามาถุงเดียวก็หวานไม่น่าจะ ยี่ห้อโอเคอย่าไปซื้อนะคะ เพราะว่าอ๋อแล้วก็นี้น้ำยายืดผม ว่าจะยืดให้แม่ ก็เลยซื้อมา ซื้อของจาก Lazada เนี่ยของหมดไปพันห้าแล้วก็ค่าส่งอ่ะหกเจ็ดร้อย หมดปีหน้า ชวาชคอก ก็แยกระหว่างของกินแล้วก็ของใช้ของสด
พอ
ว่า อะไร
ได้ละ
โอเค
อันนั้นมันรัดมันจะคันค่ะ แม่ว่าไม่นึกว่าเข้าห้องน้ำส่วนรวมแล้วแม่จะเป็น
เออ แล้วแม่ได้เช็ดก่อนปะล่ะ
เนี่ยมันจะคันตามเนี่ย
เวลาแม่ดึงชักโครกอะเวลาแม่เยี่ยวเสร็จอะแม่ก็ปิดฝาแล้วก็ดึงชักโครกเลยแม่ดึงตอนที่แม่นั่งเหรอ หรือว่ายังไง
ไม่รู้ลืมละ บอกพี่อ้อเหรอ
เดี๋ยวแบ่งไปให้เพื่อนเพื่อนฟิลิปปินส์ดีกว่า
มันคนละเวลานะ
เพราะว่า กินไม่ทันแต่มันกรอบ แล้วก็เน่าไว้
แล้วมีคนกินช่วยนี่ไง
เหรอ โอ้ย
แบ่งเขาด้วยแหละ ให้แม่ย่าด้วยสิ
กินไม่เป็นหรอ อืม หนึ่งกิโล
สองกิโล
อันนี้พริกอะ โอ้มังคุด
มังคุดสองพริกนี่เกือบสามมั้งพริกอ่ะ
อืม <laughs> ไม่ได้กินกี่ปี ถ้าซื้อร้านไทยก็ ตกลูกละประมาณเกือบสิบตัว อืม อร่อย พี่แอนมากิน <laughs> เห็นไหมฝรั่งมันเดินหนี
นี่ของไอ้ปุ๋ยมัน
ดูดิหนูรู้งี้ไม่น่าเห็นแต่ของถูกเลย
อย่า
ปล่อยชิบหายเลยหมูหยอง ว่าจะทำใส่แซนด์วิชไง เดี๋ยวทำใส่แซนด์วิชไปกินในป่าเลย อันนี้ย่างเก็บไว้ นี่อะไรเนี่ย โอ้ครีมอันนี้สมจุ นี่ว่าจะยืดผมให้แม่วันไหนว่างๆก่อน
นี่ไงปลาร้าได้หอมมากิน
สมจุนะคะ
ตำส้ม
สมจุนะคะ เดี๋ยวมาลองใช้นะคะ
โอ้อัดวิดีโอเหรอ
คุณ กอง
แล้วก็
ปัดจอมนะคะ ปัดจอมระเบิด อืม หอมจังเลย
ทำไมพริกหนูไอ้นั่นเหรอ
เดี๋ยวจะส่งไปให้น้อง
ถ้าส่งไปให้มันก็เอา
โหแม่แม่ไปเปิดดูช่องฟิตหนูหนูอยู่คนตั้งแต่หนูมาเนี่ยกี่เดือนละ ห้าเดือนเนี่ยหมดไปโลเดียว
ได้เห็นพริกป่นหรือยังน่ะ
ก็หนูใช้กับพริกอันนี้ด้วย หนูใช้กับ อันนี้อะไรอ่ะ
ก็ปลาร้าไงปลาร้าเป็นตัวใหญ่ๆมาทอดไง
ปลา ปลาร้า เดี๋ยวใส่โหลเอาไว้ ไหนว่าปลาแล้วก็ มะละกอสองลูก โอ้แบบนี้ดี ของสด หนูก็ต้องแยกของสดของแห้ง
อันเนี้ยที่หนูสั่งของหนูเนี่ย
นี่ไงมันหวาน
หมูหยอง
บางครั้งร้านไทยก็ไม่มีของทุกอย่าง
อันนี้พริก อันนี้ของที่หนู
ปุ๊บ
อันนี้ไงที่พี่อ้อบอกว่ากินทีละหน่อยนะแล้วก็แบ่งเอาแล้วก็มัดไว้มันจะได้หอมตลอด
คนไทยเขาแช่ช่องฟรีซเอาไว้อ่ะ อืม
อ่ะ
บวยเบยอ่ะ
อันนี้ไงที่เนี่ย
อืม กินอย่างประหยัด อันนี้อยากชิม
อ่ะ
เพราะเป็นมะม่วง
อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเขาแถมเนี่ยให้เปล่า
แม่เคยกินยัง มะม่วงหนึบ อืม
อืม
มะม่วงหนึบ
อ่ะ
ไม่เคยกิน
มาจอม
โอ้ แพ็คดีนะ
ขอแพ็คดีกันเขาก็มาเป็นแบบนี้แหละแล้วพวกแม่ห่อต่ออีก
แม่ลองชิมดิอร่อยไหม
พวกแม่
มะม่วงหนึบ
แม่มาห่อมาแพ็คต่อ อ่ะ
หวานจังมะม่วง
อันนี้แพ็คให้ใหม่อีก อันนี้ไปห่อผลไม้กลับไป
ต้องหวานหวานเปรี้ยวๆเออ ดีนะเนี่ย สั่งอันเล็กอ่ะ
เวลากลับวันเก็บผลไม้ป่าไปฝากป้าปุ๊
โอ้เดี๋ยวจะเอาเนี่ย ต้องทำเป็นแยมค่ะ แยมคนไทยยังไม่กิน ไม่รู้จะวางบนกระทะได้ไหมเนาะ เดี๋ยวต้องแช่ล้างให้แห้งแล้วแช่น้ำมัน <laughs> มีเตาเป็นของตัวเอง
นี่ไงกุ้งเสียบ
โอ้หวานจังในมะม่วงหนึบ หวานไหมเนาะ ต้องแบบหวานเปรี้ยวๆนะแม่เนาะ
นี่ไปกินก่อน เออพริกนั่นจะส่งไปให้น้องเหรอ
โอ้ คือทาโคฮะ เดี๋ยวถามมันโตมันเอาอีกว่าไม่ใช่ตู้มันเต็ม
ของมันแล้วเห็นมันมีหน่อยเดียวเองนะมันไปซื้อมาเพิ่มนะมันมีหน่อยเดียวเองนะ
โอ้ นี่ตือคาโคทำได้หลายอันเลย <laughs> เปิดร้านขายขนมนะ
เดี๋ยวก่อนถ่ายให้ปุ๋ยดูก่อนให้ปุ๋ยปุ๋ยมีอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรเลยก็ต้องช่วยขอบค่าตั๋วสิคะรอบหน้าค่ะ ดีมีแต่คือแบบ มีแต่ของทำขนมนะ เหมือนทำเก่ง อุ้ยอันนี้หนักมาก อ๋อ เข้าใจแล้วว่าทำไมหมุนได้ เพราะเขามันเป็นแบบสแตนเลสหนักๆเนี่ย โอ้ เออ เดี๋ยวฉันจะลองหมุนเครป หมุนเก่งแล้วฉันจะขาย
คุยไข่น่ะ
คุยกับกล้อง อันนี้เหรอที่พี่อ้อคั่วให้
เออคั่วเยอะนั่นน่ะ
นี่คั่วจากความรักเลยเนี่ย โอ้โห
ไอ้ของไอ้ปุ๋ยมัน
เนี่ย เนี่ย ซื้อมาเจ็ดสิบค่าส่งหกสิบเนี่ย ไอ้กุ้งเนี่ย แล้วก็พริกป่นพี่อ้อ
นี่เด้อของไอ้ปุ๋ยมัน ของหนู
เออมะขามเนี่ยกิน เดี๋ยวส่งไปให้น้อง ส่งสักพรุ่งนี้เช้าๆก็ได้ไม่งั้นก็ส่งอันนี้ตอนเย็นมันก็ได้ เออเนี่ยเดี๋ยวจะลองพริกป่นส่วนใหญ่ซื้อพริกป่นเขามันกินไม่อร่อยไม่ไม่เผ็ด
อันนี้เอาไปให้มัน เอาแบบในแบบนี้ที่ไม่ช้ำ
เดี๋ยวจะลองชิมว่าเผ็ดป่ะมาจาก
ฮะ
สุรินทร์
มันเน่าป่ะ
เออว่าจะทำกระท้อนกินอยู่พี่ใหญ่ค่ะดูคุกการีสอดน้อง
อ่ะ อันนี้เอาไปให้มันสักลูกหนึ่งเนาะหรือสองลูก
หิวข้าว โอ้
มันช้ำละ ช้ำแล้วไม่ต้องเอาไป นี่ของไอ้ปุ๋ยมัน